สวัสดีครับ มองข่าวต่างมุมวันนี้กับผมวัฒการนามเกียรติยศ จะคุยข่าว อดีตนายกทักษิณทิ้งไพ่ใบสุดท้าย โดยการส่งอุ๊งอิ๊งลูกสาวคนเล็กมาเป็นนายกรัฐมนตรี โจทย์ยากที่อุ๊งอิ๊งต้องเจอก็คือ ปัญหาหนี้ของประเทศจะแก้ไขอย่างไร ปัญหาเศรษฐกิจจะแก้ไขอย่างไร เรื่องปากท้องของพี่น้องประชาชนจะแก้ไขปัญหาอย่างไร นี่คือโจทย์ยากที่อุ๊งอิ๊งต้องตอบ เงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาท ข่าวออกมาว่าอดีตนายกทักษิณจะให้ล้มโครงการ ประเด็นก็คือ ถ้าล้มโครงการจริงๆ จะตอบประชาชนอย่างไร ถ้าล้มโครงการเงินดิจิตอลวอลเล็ตเท่ากับหลอกประชาชน ผมเคยบอกว่าพรรคเพื่อไทยถึงทางตัน เพราะถ้าล้มโครงการเงินดิจิตอลวอลเล็ตพรรคเพื่อไทยก็จะถูกเทจากพี่น้องประชาชน แต่ถ้ายังดันทุลังที่จะสานต่อเงินดิจิตอลวอลเล็ตข่าวออกมาว่าผู้ว่าการแบงก์ชาติ ก็ออกมาเตือนหลายรอบว่าเป็นห่วงรัฐบาลในอนาคตที่จะต้องเข้ามาแก้ไขปัญหาใช้หนี้ให้ประเทศ ตรงนี้เป็นสิ่งที่พรรคเพื่อไทยและนายกอุ๊งอิ๊งต้องเจอโจทย์ยาก เพราะไม่ว่าจะเดินไปทางไหนก็ถึงทางตันทั้งนั้น เงินเมื่อแจกประชาชน 10,000 บาท สิ่งที่รัฐบาลจะได้เงินที่รัฐบาลจะได้กลับคืนก็คือภาษี ซึ่งภาษีถ้าแจกมา 10,000 บาท ก็จะเก็บภาษีคืนได้ 700 บาท 700 บาทเท่ากับรัฐบาล ถ้าตีว่าขาดทุนก็คือขาดทุน 9,300 บาท ตรงนี้ ถ้าเงิน ไม่ได้กู้มา แต่เป็นรายได้ที่ไม่ใช่จากเงินกู้ มันไม่มีปัญหาหรอก มันสามารถแจกประชาชนได้สบายอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นเงินกู้ มันจะ ลำบากตรงที่ว่า ประเทศชาติจะเป็นหนี้เพิ่มขึ้น เพราะ เมื่อกู้มาเมื่อรัฐบาลกู้เงินมา ก็ต้องเสียดอกเบี้ย ตรงนี้ เงินภาษีที่ได้มา จะเอาไปใช้หนี้ให้เจ้าหนี้ เฉพาะดอกเบี้ยเนี่ยก็ถือว่าเยอะ เยอะพอสมควรละ ตรงนี้เป็นโจทย์ที่พรรคเพื่อไทย ลำบาก ตอนหาเสียง พรรคเพื่อไทยบอกว่าคิดใหญ่ทำเป็น คิดใหญ่ทำเป็น ทำไมถึงต้องกู้ และ ไหนบอกว่าอดีตนายกทักษิณเก่งไม่ใช่หรือ ถ้าเก่งจริง ทำไมไม่คิด หาวิธีที่จะ นำเงินเข้าประเทศ หาวิธีที่จะเอาเงินมาแจก เงินดิจิตอลวอลเล็ต โดยไม่ต้องกู้ และ ข่าวที่ออกมา ที่อดีตนายกทักษิณบอกว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี เลยต้องล้มเลิกโครงการเงินดิจิตอลวอลเล็ต ก็ในเมื่อ อดีตนายกทักษิณเป็นคนเก่ง ทำไม ปัญหาแค่นี้ ถึงแก้ไม่ได้ แบบนี้ ไม่สมกับราคาคุยเลย ไม่สมกับ ที่คนส่วนใหญ่ ให้ความไว้วางใจ ไม่สมกับที่คนเชียร์บอกว่า อดีตนายกทักษิณเป็นคนเก่งเลย พรรคเพื่อไทย ตอนประกาศ หาเสียง ไม่ได้บอกว่าจะกู้เงินมาแจก แต่พอมาถึงวันนี้ จนปัญญาที่จะหาเงิน เลยต้องใช้วิธีกู้มาแจก แบบนี้ เสียชื่อพรรคใหญ่อย่างพรรคเพื่อไทย เป็นโจทย์ยาก ไม่ว่าพรรคเพื่อไทยจะไปทางไหน ก็ถึงทางตัน วันนี้ ก็จะฝากไว้แค่นี้ก่อน สวัสดีครับ